สวัสดีครับ ผมพอจากบริษัท A-automation จำกัด พบกันอีกครั้งหลังจากคลิปที่แล้ว เรื่องการอัปโหลดดาวน์โหลด plc Mitsubishi ด้วยโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม Ladder อย่างง่าย เพื่อเข้าใจการทำงานของ plc ให้มากขึ้นนะครับ เรามาดูภาพการเขียนวงจร Ladder และอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนนะครับ ผมจะอธิบายอุปกรณ์และการทำงานของวงจรนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้มีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือ Push Button สีเขียวกำหนดให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ สีแดงเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง และ Pilot Lamp เป็น วาย ศูนย์ นะครับ ส่วนวงจรของเรานะครับกำหนดให้ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็น เอ็น โอ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น เอ็น ซี อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง เอ็น โอ ย่อมาจาก Normal Open ในภาษาไทยก็คือปกติเปิด หมายความว่ามันจะเปิดอยู่ตลอดเวลาหากเราไม่กดปุ่มนะครับ เอ็น ซี ย่อมาจาก Normal Close ก็คือเป็นปกติปิด หมายความว่ามันจะต่อวงจรตลอดเวลาหากเราไม่กดปุ่มนะครับ การทำงานของมันก็คือ หนึ่ง เมื่อกดสวิตช์ เอ็กซ์ ศูนย์ หลอดไฟจะติดสว่าง สอง เมื่อกดปุ่ม เอ็กซ์ หนึ่ง หลอดไฟจะดับ การทำงานมีเพียงเท่านี้นะครับ มาเริ่มเขียนโปรแกรม Ladder กันเลยดีกว่าครับ กำหนดให้ plc เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ สาม จี ยี่สิบสี่ เอ็ม อาร์ เปิดโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง ไปที่ Project เลือก New Series เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู Type เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม จี ทับ เอฟ เอ็กซ์ สาม จี ซี Project Type เลือกเป็น Simple Project Language เลือกเป็น Ladder กดปุ่มโอเค มาเริ่มเขียนโปรแกรม Ladder กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่สวิตช์ตัวแรกก่อนเลยนั่นก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ จะเป็น เอ็น โอ ให้กดที่ไอคอน เอฟ ห้า กำหนดค่าให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ กดปุ่มโอเค ต่อไปเป็นสวิตช์ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น เอ็น ซี ให้กดปุ่มที่ เอฟ หก แล้วเลือกกำหนดค่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวสุดท้ายจะเป็น วาย ศูนย์ กดปุ่ม เอฟ เจ็ด กำหนดค่าให้เป็น วาย ศูนย์ อีกตัวจะเป็น contact ช่วยคือ วาย ศูนย์ จะทำหน้าที่ล็อกตัว วาย ศูนย์ ซึ่งเป็นหลอดไฟให้ติด เมื่อเราปล่อยปุ่ม เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ โดยไปที่ Shift เอฟ ห้า กำหนดค่าให้เป็น วาย ศูนย์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่เมนู Compile เลือก Build หากไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น สามารถทำการ Simulation หรือว่าจำลองการทำงาน โดยไปที่ไอคอน Start Stop Simulation สามารถกดปุ่ม Start Stop ได้เลย ตัว Simulation จะทำการจำลองโดยทำงานกับเหมือน plc จริงๆ เมื่อได้แล้วให้กดปุ่ม Close นะครับ เราจะเห็นว่าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ทำงานแล้วเนื่องจากเป็น เอ็น ซี ขั้นตอนแรกกดปุ่ม เอ็กซ์ หนึ่ง ไปที่ Debug Modify Value นะครับ ให้กดปุ่ม On เราจะพบว่า วาย ศูนย์ ได้ทำงานแล้ว หากต้องการที่จะหยุดการทำงานของ วาย ศูนย์ ให้กดปุ่มที่ วาย หนึ่ง โดยไปที่ Debug Modify Value นะครับ แล้วกดปุ่ม On ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เราจะพบว่า วาย ศูนย์ หยุดการทำงาน เอาละครับ เรามาดูการทำงานของวงจรกัน จากตอนต้นที่เรากำหนดให้ Push Button สีเขียวเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ สีแดงเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม เอ็กซ์ ศูนย์ ไฟจะติด ถ้าเรากดปุ่ม เอ็กซ์ หนึ่ง ไฟจะดับนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับการเขียนแลดเดอร์เบื้องต้น คลิปหน้ามีอะไรติดตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ